สวัสดีค่ะทุกคน เปิ้ลกับนุ่นค่ะ
เขาเรียกอะไร
วันนี้มานำเสนอนะคะ มานำเสนอ เมนูนะคะที่ร้านนะคะ ก็จะมีหมูแดดเดียวนะคะหมูแดดเดียวเรือนนุสรานะคะ เนื้อหมูนะคะ หนึ่งแดด อันนี้ก็จะเป็น กบคั่วเกลือนะคะกบทอด คั่วพริกเกลือคั่วพริกเกลือนะคะ
โฟกัสไหม
ให้โฟกัสได้ด้วย
อันนี้ยกยังไง
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ไม่สามารถยกได้นะคะ จะเป็นต้มยำ ปลากดคังนะ นี่ แซ่บแซ่บหลายแล้วก็จะมี
กินแล้วเหรอ
ข้าวเปล่าเริ่ม ก็เป็นการเสียเวลา เปิดงานก่อน เราต้องเริ่มที่อันนี้สิ
อะไร
หมูทอด หมูแดดเดียวทอด
เราเอาไม่ถึงอ่ะ
ก็แค่เธอสั้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
จะไป
นี่
ต้องมือเท่านั้นค่ะคือน้ำลายแล้วหนึ่ง ไม่
แขนอะ
แค่นะไม่ หมูแดดเดียวค่ะ
อืม
อร่อย จะมีขายที่ร้าน เป็นบางช่วงค่ะแล้วก็จะมีส่งขายด้วยนะคะก็สามารถ pre-order กันเข้ามาได้นะคะ
อร่อย
ถุงละ100 บาทนะ หนัก300 กรัม
อันนี้หอม อะไรนะผัดกบ
ลองผักก็
เมนูใหม่
มันใหม่เลย
เมนูใหม่
มันนุ่มไหม
ใหม่
หัวพริก
ไม่ค่อยจะโฟกัส
โฟกัสไหม
โฟกัสไปหน้าเราหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
สุดยอด
กบ
เอาทิชชู่นะ
คั่วพริกเกลือ แซ่บ
อุ้ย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 
แซ่บ
อืมหมดไปแล้ว
เป็นเมนูกับแกล้มนี่โอเคเลย กบ เราลองซดน้ำอันนี้สิ อืม ร้อน
ไม่ร้อนยังไงดูไฟอ่ะ จะหมดแล้ว
อ่า ชื่นใจ
โหแล้วเธอวิดน้ำแห้งหมดเลยเนี่ย
หน้าแรงอย่างนี้แหละ
มาเลย
อืมร้อนข้าว
แน่นมาก ตัว
เราใช่ไหม
เรา อืม
เนื้อปลาช่ำๆเลยไหม
อืมร้อน เล่นไปแล้ว
ขอบ้างขอบ้าง
อุ้ยเนี่ยเนื้อกบอะ
นี่กุ้ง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 
กุ้ง
เฮ้ย
กุ้งโดดเหรอ
เนี่ยกุ้งเห็นไหมกุ้งกุ้ง
กุ้ง
เราให้เอง
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ปลามันคับอะ ใหญ่มาก
ปลามันตัวใหญ่
อุ้ย นี่ปลากดคัง ไม่ใช่สิ ปลาสุโขทัยตรงปลากดคัง
ปลากดคัง
ปลากดค่ะ ไม่ใช่ปลากดค่ะปลากด
อืม
นี่ ได้ ร้อน <laughs> ลืมเป่า <laughs> เดี๋ยวเมื่อนั้นน่ะจระเข้กินฟักอะ <laughs> ขายไม่ออกอะ อืม
ควันยังขึ้นอยู่เลย ถึงคันยกซดอะ
ชื่นใจ ชื่นใจมาก
โอ้
โอ้ เพลงเราจะเข้าเราไม่น่ารู้แล้วล่ะ ไม่น่าจะถึงแล้วเนาะ
ไม่ค่อยหรอก เปิดแยกเสียงไหมเหรอน่าจะไม่
ลืมกบ
อืม กบอร่อยผัดกบอร่อย
เอาช้อนตัวเอง
ชอบเลย
อืม
อืม
กรอบมาก
กระดูก
ฟัน
คือถ้าไม่น่าจะได้กินมือแล้วกัน
เลย
เมื่อกี้ไม่ได้ยินตอนนี้อาจจะได้ยินละ
อืม
อันนี้ทอดก่อนไหมเนี่ย
ต้องเรียกแม่ครัวมาสัมภาษณ์ แม่ครัวสวยมากคนเนี้ย
ใช่มันเป็นแม่ครัวสวย
เดี๋ยวนะเทแชมเปญก่อน
วาย
ไว้ค่ะ
วายนะคะ วายน้ำมะตูม
นางกระท่อม <laughs> เหมือนซะด้วย กินจนจะเป็นเบาหวานแล้ว อร่อยมาก
ไม่ได้กินเพื่อลดนะ
เอาอร่อย เนื้อปลา
ยังไปไหนจะกบไม่ได้เลย อร่อยอ่ะ
ก็ทางร้านจะมีเมนูกบนะคะ กบก็มีปลาไหลก็มีนะคะ ปลาไหล อร่อย แต่วันนี้ก็มานำเสนอ ก็คือกบ คั่วพริกเกลือ แล้วก็หมูแดดเดียวทอด แล้วก็จะเป็นต้มยำปลากดคังนะคะ ที่ร้านนะคะ
อืมเนี่ยค่ะ
เรือนนุสราค่ะ มันช่ำๆ
โอ้โห เนื้อปลาไม่คาวเลย
สดๆใหม่ๆเลย เข้ามาลง
สดใหม่ทุกวัน
ไปจับมาเลย ไปจับมาก็มือ จับมาจากไมโคร
ว้าย พูดอีกก็ถูกอีก
แม่ครัว
มานี่สิ
เอาขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
วันนี้สวยอ่ะ
สวยมาก แม่ครัวแซ่บมาก
เปิดตัวแม่ครัวนะคะวันนี้
สุดๆกินอย่างนี้เราจะร้องเพลงอะไรแม่ ต้องมีเวลาย่อยสักประมาณ4 ชั่วโมง กินไหม
มันจะย่อยเหรอ
<laughs>
กินขนาดเนี้ย ก็เพราะบอกกูไม่ทำงานแล้ววันเนี้ย นี่
แต่กบลอยจริง
อืม
มันจะสีออกคำๆหน่อยนะคะ แต่ว่า โอเคเลย ไม่โฟกัสให้ด้วย
มันอันนี้ไหม มันผัดเพชรได้ไหมกบอะ
ได้เลย
เออ
มีทุกเมนู
มีทั้งกบ
ผัดเผ็ดกบ
คั่วพริกเกลือ
ต้มยำกบ
ต้มยำ อะไรอีกอะผัดเพชร
ทอดกระเทียม
นี่ผัดเพชรอร่อยนะ
ผัดเผ็ดกบ ก็ผัดแล้วไง
อันนี้
กลัวพริก
อันนี้คั่วพริกเกลือไม่ใช่ผัดเพชรนะ
อะ หมายถึงว่าผัดเผ็ดก็บอกไปแล้วไง
อ๋อ
คั่วพริกเกลือแต่ว่าเรากลัวพริกเราก็เลยเขี่ยพริกออกค่ะ
อืม
บางคนฟันดีๆนี่ กินกระดูกเข้าไปได้เลย แต่เราไม่สามารถ
เพราะเราฟันเราไม่ดี
ฟันปลอมเราจะหัก
ได้ข่าวว่าเองแสดงมายากลกินก้างได้ใช่ไหมไหนลองสิ
เหรอ กินแล้วหายไปหายไปเลย ติดอยู่ประมาณ3 วัน <laughs> แล้วก็ตุย อุ้ยดูว่าเนื้อเด้งๆเลยอะ โอ้โหไขมันแบบฉ่ำๆเลยอะ ทุกคน
กบน่องใหญ่มาก
แบบ มันแบบเด้งๆเลยอะ ดึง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 
คิดนานเลยเนาะ
ร่วง ก็ต้องได้กินดี น้ำลายไหล กินอยู่ที่น้ำลายไหลอะเอาเนี่ย
นี่
อืม
อันนะสมุนไพร โอ้กุ้งตัวใหญ่เลยเลอะเทอะเลยดิ
ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อน
กุ้งแดง
เดี๋ยวเขาดูนะ
แดงขนาดไหน
เดี๋ยวเขาดูนะ
โอ้ชิ้นโอ้
ไม่ได้กินล็อกติดเล่น หูใหญ่มาก
เอาออกไม่ได้เลยอะ
โอ้โห
มันจะฮักมันจะฮักอยากให้เห็นมาก
โอ้โห
ไม่อยากดูเหรอ
โฟกัสไหมให้มันโฟกัสตาไง
โฟกัสแล้วนี่ไง
โฟกัส สาระไม่มีเลยวันเนี้ย
อุ้ยแต่ปลาตัวใหญ่นะ นี่ไง
ปรากฏคังอะ
เอออุ้ย โอ๊ย รู้แล้วพี่ไม่มันจะก็แก้ก็แก้เพราะอะไรอะเขาเนี่ย เฮ้ย ไม่ค่อยได้ยินเพลงนี้นานแล้วเนี่ย
ไม่ต้องจะยินหรอก อืมน้อง
หมูแดดเดียวน้อยใจแล้ว
น้องน้องน้อง
อืม
เขาไม่ค่อยเห็นกบแต่เองไม่ค่อยเห็นหมูใช่ไหม
อืมเออใช่
มันบัง น้องกบ
อืม
โอ้ลืมเคี้ยว อย่างนี้ทุกวันไม่ไหวนะ
อ้วนมาก หูเจริญอาหารมาก
ไม่ค่อยชอบกินเยอะเนี่ยกลัวอ้วน
เพราะอ้วนอยู่แล้วอะ
<laughs>
ก็กินเยอะไม่ได้นะอ้วน
ค่ะ เริ่มละ เครื่องเริ่มช้าลง <laughs> อืม เอากบอีก กบอร่อย
ปกว่าคังทำอะไรได้มั้งนะ
โอ้โห ทอด โหฉีใช่ไหม คั่ว เออไม่ใช่
เผื่อลูกค้าไม่ชอบกินต้มไง
ทอดอ่ะ ทอดอีกอะ ชูสีพริกสดชูสีพริกแกง
อืม
ทอด กระเทียมก็ได้ แล้วแต่จะกินเมนูอะไรก็
อืม
สามารถบอกได้เลย อร่อย สั่งได้ว่าจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดแบบปุ๊บ แต่ชวนคุยกำลังกินอยู่มารยาทไม่ดี
คุยนิดเดียวเองอะ คุยเอง ชวนหน่อยเดียวเองอะคุยเองคนเดียวเลยอะ
เครื่องเริ่มอึดแล้วอะ
เฮ้ย ห้ามนะ ห้ามเทนะห้ามทิ้งกันกลางทาง
เราชอบอะ
ใช่เขาชอบกบด้วย
อร่อย
ชอบกบนะแต่กินปลาม่วนเลย
อร่อยเป็นเรื่องเป็นราว
อร่อย อร่อย มันปลากดคังนี่มันดีมาก เอ้าเนื้ออยู่ไหน ปลากดคังนี่มีตลอดเลยเหรอ
ก็สามารถโทรสั่งอาหารล่วงหน้าก่อนได้นะคะโทรถามแบบ โทรสั่งจองอาหารก่อนได้นะคะ เราก็จะบอกแต่ละวันนะคะว่า วันนี้มีแบบนี้นะ
อยากได้อย่างนั้นอย่างนั้นมีไหมอะไรเงี้ย
แบบอยากได้แบบไหนอยากกินอะไรคือทำให้หมดเลยค่ะ ถ้าบอกล่วงหน้านะ แต่ถ้าวันไหน ไม่ได้บอกล่วงหน้าก็จะมีอาหารแบบ เบสิกรอรับรองอยู่นะคะ แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน อืม อืม กรอบมาก
ดูสิฟันติดกระดูกไปแล้วมั้ง ฟันยังอยู่ครบไหมอะ ที่คายออกมากระดูกหรือฟันอะ
โอ้โห
เป็นกับแก้ม
ชอบชอบชอบ ชอบเลย ฟัน
คายออกมาปุ๊บเป็นฟันเนี่ยเนาะ
ก็สามารถโทรสั่งจองอาหารหรือว่าจองที่นั่ง สำรองที่นั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ 064 006 5742 เรือนนุสรานะคะก็จะอยู่ ที่ถนนตัดใหม่นะคะซอย8นะคะซอย8อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ ถ้ามาไม่ถูกสามารถตั้ง GPS มาได้นะคะ ใน Google Map
แมป
Google Map นะคะ
ร้านหยุดทุกวันศุกร์แล้วก็เสาร์ เป็นไรอะ
เลย ขมิบไว้
ห้ามเลยดัง ให้เลยเบิก
ไม่ได้ เราเป็นกุลสตรี
เบิก อุ๊ย กินไม่หมดเลย
เดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนะคะทุกคน เราจะกินชา เราจะยกชากันนะคะ เนื่องในว่าจากว่า
เดี๋ยวขอเคี้ยวก่อน
เป็น วันที่ดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ เราจะยกน้ำชากันนะคะ อ้าวคนใครเนี่ย
กินคนเดียวทำไมช้อนหลายคันจัง
เออ เยอะจัง พร้อมยัง มา
เดี๋ยวเอาเนี่ยออก
คารวะหนึ่งจอก เฮ้ย
เอาใหม่ไม่พร้อมกัน
ต้องชนไหม
ต้องชน
โอเค
เออ
สุดยอดไป ลำลากันไปในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ กดตรงไหนวะ กดตรงไหนวะ